ล่าประกาศปิดร้านคาเฟ่สุดยืดประกาศปิดร้านคาเฟ่แฟนคลับและเพื่อนๆร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอ เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ประเทศไทยในปัจจุบันนั้นนอกจากยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูง ยังส่งผลให้กระทบให้กับหลายๆอาชีพและธุรกิจต้องปิดลง ล่าสุดก็ที่คุณเธอก็ขอบคุณที่เป็นที่พักให้มาตลอดเจอทุกคนที่รักและที่พักพิงใจตอนนี้เธอยืนต่อไม่ได้แล้วนะคะ และก็ขอบคุณที่เป็นห่วงที่พักพิงมาตลอดเจอคนที่รักและพักพิงใจตอนนี้เธอยืนต่อไม่ไหวแล้วนะ และแฟนคลับและลูกค้าก็เคยใช้บริการคาเฟ่แห่งนี้ และต่างๆก็เข้ามาแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้ และรวมถึงอดีตหวานใจอย่างหนุ่มเต้ยนงไทย และก็ยังเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นรูปโอโมจิต่อหน้าร้องไห้ พร้อมทั้งเผยว่าต่อ